โอ้ยยันบ้านอะ ยันบ้าน นี่ไง <laughs> กระสุนไปหมด นี่ไง นี่ไง R98 ไปบอกเลยว่าสไนคา98ก็ว่าสับไวแล้วนะแต่มันมีสไนอีกตัวหนึ่งที่น่าจะสับไวกว่าหรือเปล่านะครับหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจแต่ผมจำได้ว่ามันสับไวมากๆนะผมมันสับไวเหมือนกันนะซึ่งมันเป็นสไนที่ผมคือเอาจริงๆเนี่ยสายฟรีนะหาได้เลยนะผมแต่ที่แน่ๆคือมันใส่กระสุนเร็วเนาะ ดูซิว่าในตัวผมมีหรือเปล่า <laughs> รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับเดี๋ยวต้องไปเปิดกล่องก่อนนะผมมีกล่องเหลืออยู่นี่นะเอลดากอนนะครับขออนุญาตเรียกมันว่าเอลดากอนแล้วกันนะแต่ชื่อมันคืออ้าว เฮ้ยเกลือสังงั้นอะ <laughs> แต่ชื่อมันคือชื่อนี่ดากอนสไนเปอร์นะผมอันนี้ผมคิดว่าใครหลายคนรู้อยู่แล้วนะคนที่เล่น PB รู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ในคลิปนั้นเนี่ยมีคนคอมเมนต์บอกว่า มีสไนอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าสับไวเหมือนกันผมไม่รู้นะว่าสไนตัวนี้หรือเปล่านะครับแต่คลิปเนี้ยผมก็ แน่นอนว่าอยากมาเล่นมันอยู่แล้วนะสไนตัวนี้โอ้โห ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่แต่สายโหดเนี่ยก็คือ สายโหดที่แบบว่าไม่เล่นบาเลตเนาะสไนตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเห็นเขาเล่นกันเยอะเลยนะครับ นี่แหละนะครับดากอนสไนเปอร์ใส่คู่กับเบเล่ที่ช่วยสับไวโอ้โหผมบอกเลยว่าเสียงเอลนี่แสบแสบดากแน่นอนนะครับบาดตูดกันเลยทีเดียวนะครับ ใส่ headgear เสริมแกร่งหน่อยนะครับผมหัวจะได้หนาๆจะได้ไม่ต้องแตกง่ายนะครับผมเพราะว่าปกติก็เป็นคนที่แตกง่ายนะครับผมหมายถึง หน้ากาก <laughs> ดึงหัวไม่ดึงหัว เนี่ยมา สับไว้แน่นอนคุณดูดิ <laughs> นี่ผมบอกยังไม่ยิง <laughs> นี่ดูโอ้โหใส่กระสุนเร็วปกติไอ้สไนตัวเนี้ยมันใส่กระสุนเร็วอยู่แล้วนะครับ มันใส่กระสุนแบบ คือเดิมๆอ่ะมันใส่กระสุนเร็วแบบเหมือนเรามีเบเล่ที่ช่วย ให้ใส่กระสุนเร็วเลยนะเหมือนมีเบเล่ reload เห็นไหมมีคนเอ้ยอันนี้มันคา98นี่หว่านี่ว่าสไนเอลดากอนนะครับ อ้าวปั๊มเลือดโดนเพื่อนเหรอช่างมันแล้วกัน ปกติโหมดสไนนะครับแม่งยิงกันโอ้โหนัดเดียวแตก ระเบิดอมยิ้มนี่ยิ้มปะห้องสไนนี่มันเปิดระเบิดด้วยเหรอเฮ้ย แต่คือสไนเนี้ย เวลาผมสับอะโอ้โห ผมเน้นสับ3 1 3 คิวคือง่ายๆเน้นไวเลย <laughs> โดนไม่โดนอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือมันสับไวจนแบบมันสะใจมากคนดู ดูดิไวปะล่ะเห็นปะโอ้โหไวจัดนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่คือแบบยิงเป็นลูกซองได้เลยนะ <laughs> มันจะคนไปไหนหมดเนี่ย นี่นะครับผม ซากเขาเราเอาหมด เอาหมดครับดูดิ สุดยอดนะเฮ้ยเฮ้ยพี่โอฟู เฮ้ยไม่โดนแม่งกูยิงไม่โดนตัวไอเด้าเนี่ยมันวิ่งไวเหลือเกินนะครับอ๋อบาเลตเกินไป ปาระเบิดไปครับ โอ้โหโดนเต็มๆบอกเลยว่าโดนเต็มๆ โอ้โหหัวกรอบ มาดิมาดิมาดิใส่กระสุนเร็วอยู่แล้วตรงเนี้ยมาเลย อุ้ยเฮียเอาเซเบอร์ฟันผมที เอ้าชิบหายแล้วมาพอดีเลยนะอันนี้ ขำขำขำ ขำว่ะขำว่ะ เฮ้ยโอ้บาเลตเหรอเอ้ย เฮ้ย เอาเรียบร้อยโอ้จบเลย หนึ่งนัดไม่ตาย เบฟ้ามันไม่ได้บวก damage กันแต่เบดำมันบวกอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ไปใส่เบดำเบดำ เบดำนี่ว่า เดี๋ยวก่อนนะเช็คฉายาก่อนโอเคฉายาผมใส่เป็นฉายานี้ แต่เล่นสไนอะเนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ฉายาปืนพกก็ได้นะครับเอาเป็นฉายานี้ดีกว่านะเล่นสไนทั้งทีนะครับ อ่ะเบเล่ก็เป็นเบเล่ดำแล้วกันนะครับดำก็น่าจะ work หน่อยนะครับผมนี่ power ขึ้นมา109บวก14ผมมีหัวสุนแม่น10แรง10นะครับผม นะ อันนี้น่าจะ work อยู่นะครับผม เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านเอาห้องอื่นเอาห้องอื่นมาแล้วครับ Burning Hall Sniper โอ้ยกูตกใจเลยโอ้ยมีระเบิดด้วยว่ะห้องนี้เปิดระเบิดป่ะโอ้โหมันจะขนาดไหนเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวมีคนบอกว่าสไนหัวทุกอะไรวะสไนหัวทุกตัวแม่นไปเปล่าแหละน่าประมาณนั้นนะครับใครขึ้นมาบ้าน นะครับทำไมไม่ แกเยอะเหลือเกิน ใครขึ้นมาบ้านไม่รู้เมื่อกี้ โอ้โหข้างหลังก็ เคาะประตูหน้าบ้านก่อนเอ้า เฮียมาอีกแล้ว อย่าเลยผมเฮียเลยอ่ะ คนที่เรียกผมเฮียได้ก็คือคนที่อ่านเท่านั้นหยอกหยอกหยอก เฮ้ยโหตูดดำๆนะครับเฮ้ยมีระเบิดไม่ใช่มีระเบิด ปาระเบิดโดนคนข้างบนครับเอ้า อาเจอ เล่นมาเลยไม่ต้องทำเนียนสาบางทองไปไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เดี๋ยว นี่คน เล่นโปรเหรอ สาบางทองโอ้สกอร์ ยิง17ตาย8นะครับแต่ก็ อันนี้ สกอร์มันยังดูไม่เวอร์นะเอาจริงๆอ่ะ เอาเกมจบแล้ว <laughs> เรียกได้ว่ามีประเด็นนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเข้ามานี่ยังไม่ทันอะไรเลย ไปครับ Dragon Sniper หนึ่งนัด you know เฮ้ยคนก็เข้ามานะ อยู่ไหนบนว่าฝั่งแดง สวย ว้าย ระหว่างสไนตัวนี้กับคา98นะครับถามว่าผมชอบอันไหนผมความรู้สึกผม รู้สึกว่าผมเอามันเป็นความรู้สึกตัวผมนะสำหรับผมนะผมคิดว่าคา98เนี่ยมันยิงแล้วมันถนัดมือสำหรับผมมากเลยนะแต่พูดตรงๆนะว่าสไน ไอที่ผมถือเนี่ยคือมันโหดมากนะเอาจริงๆอ่ะ บอกตรงๆเลยว่าไม่แพ้คา98แน่นอนครับ เดี๋ยวมาอย่างไง <laughs> มาอีกแล้วคราวหลังเนี่ยจะมาบ้านคนอื่นเนี่ย โทรบอกกันก่อนมาแบบนี้ไม่ได้มาแบบนี้ไม่ได้ เสียง โอ้สวยดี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 ผมกำลังยิงไม่โดนเลย อีกทีอีกที อีกทีอันแน่ว่าแล้วต้องโผล่ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องใจเย็นนะ อยู่ใกล้ๆเราค่อยซอยนะครับ อยู่ไกลๆแล้วก็ เน้นยิงให้โดนไปก่อน เจ็บ เดี๋ยวโอ้โห หลอยเข่าแท้ๆ เรียบร้อย มาเดี๋ยว นี่เจอสเต็ป QQ บ้างนะครับสเต็ป QQ ยิงแบบ QQ เฮ้ย ผมเล็งพี่หัวฟูมาตั้งนานแล้ว ไม่มีเลยอุตส่าห์วิ่งมา อุตส่าห์วิ่งกลับบ้าน โอ้โหตัวกระพริบท่านผู้ชม อันตรายมากเลยนะครับ สกอร์สูสีมากนะเอาจริงๆ โอ้โหโดนสอย อย่าเปลี่ยนด่านแล้ววะ Headshot นะ you know ไม่โดนเลยครับเห็นไหม ลอยมันลอยไม่ค่อยโดนเพราะฉะนั้นนะครับ ต้องเหลาครับผม ทำไมตายก็เหลาอีกอะ โอ้โหโอ้โหบาเลตแม่งมาแล้วโอ้โหบาเลตมาแล้วอ้าว ตัวกระพริบนานจังอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ว้าย ว้ายว้าย ไม่เอาไม่เอาอุ้ยขอบคุณครับเพื่อนโอ้โหสุดยอดของเพื่อนกู ยิงใหญ่เลย ทางซ้ายใจเย็น เดี๋ยวผมระวังทางซ้ายนี่แหละไม่ใช่อะไร เอาละเว้ยโอ้สกอร์สูสีนะทำไปเล่นไป เห็นอย่างนี้นี่เกมพลิกได้แล้วเนี่ยเอ้าเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนกูเหรอเนี่ยใครเนี่ยเอ้า นึกว่าเพื่อนผม โอ้โห ไอ้นึกว่าไอ้เราก็นึกว่าเพื่อนเราเว้ย ไม่ไหวแล้ววะไอ้ไม่ตายโอ้โหเกินจริง เรียบร้อยเย้โอ้โหหลักฐานคาตาไอ้รีเพย์เองทำให้ข้าดูแย่กูถือดาบ lightsaber เลยเมื่อกี้นะ คนที่เกลียดมีดนี่ไม่ลุมด่ากูตายเหรอ <laughs> ไปครับลุยกันต่อนะครับผม กับด่าน Supply Blade นะครับผมก็ เนาะกำลังมันน่ะคือเล่นสไนนี่มันนะแต่ว่าผมพูดตรงๆเลยว่า ผมเนี่ยแม่งแย่เองตรงเรื่องที่ยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับผม โอ้พื้นมันเปลี่ยนแล้วนี่หว่ามันเปลี่ยนเป็นสนามหญ้าละ เฮ้ย เอ้า <laughs> ไอ้ เห็นยืนนิ่ง แล้วคนไปไหนเบิร์ด ตามหลังมาเหรอผมไม่ได้ฟังเสียง ไปครับไปครับ คนค่อยๆเข้ามา เรื่อยๆรอให้คนเต็มก่อนไหมแล้วผมค่อยตัดตอนที่คนมาเนาะ เอาอย่างนั้นก็ได้อ่ะ เอาอย่างนั้นดีกว่า ไม่งั้นคนดูดูไม่มันแน่นอนครับคนมันน้อยครับ คลิกซ้ายคลิกขวาคิวเฮ้ยอะไรกัน นี่มันสูตรฉันเนี่ย <laughs> นี่มันสูตรเดียวที่ฉันสับลูกซองเลยเนี่ย ไม่สับครับเอาอะไรวะล่ะ ว้ายโอ้ ดาบใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเธอเอ้ยโอ้โหงานเข้าแล้วกูเอาตรงไหนดี มาดิตรงเนี้ยไม่โผล่เหรอ ตายยังไม่ปลอดภัยป่ะคนดูผมว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ไปครับ น่าจะกลับไปแล้วล่ะเฮ้ยทำไมเน็ตปิงวะคนนั้นเน็ตไม่ดีหรอ สวยครับทำดี คลิกซ้ายคลิกขวาคิว โอ้โหบาเลต เนี่ยยิงเน้นๆแล้วก็ยิงได้นะครับ ยิงเน้นๆแล้วก็ยิงได้นะครับยิงเน้นๆแล้วก็ยิงได้นะครับ นี่นะครับ ยิงเน้นๆก็ยิงได้โอ้ติด <laughs> โดดใส่เพื่อนเลยกู เอ้าเรียบร้อย <laughs> โอ้รู้ไหมเธอเนี่ยมันไม่น่ารักก็ตรงที่ตัวเธอแม่งอึดนั่นล่ะ นี่ไงเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วโอ้โหเมื่อกี้บาเลตนั่นน่ะ โอ้โห ถ้ากูพลาดนี่กูเกิดใหม่แน่นอนเกิดใหม่ไปเติมเลือดที่ฐานเนี่ยครับ ไม่โดน เราเห็นแวบๆอ่ะเด้ยิงโดนเหรอหน้ากากเด้งเหรอ มันคือหลอดเลือดอ่ะ โอ้ยันบ้านอ่ะ ยันบ้าน นี่ไง <laughs> ก็สุดไปหมด นี่ไง นี่ไงโอ้โหเชี่ย อุ้ยขอบคุณครับเพื่อน นี่ไง นี่ไงเล่นหน้าบ้านเลยกู <laughs> ยึด เอาเลือดให้เต็มเอาเลือดให้เต็ม โอ้โหนี่ไงขนาดเลือดเต็มอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ยังกำลังยิงไม่โดนเลย นี่ โอ้โหชิบหาย โอ้โหโดนไปทีนึง คือ ดาบ Battle Pass ซีซั่นนี้มันโคตรน่ากลัวจริงๆอะ <laughs> แม่งเดินง้างเดินง้าง เดินแบบวิ่งง้างไล่สับโอ้โหมันโคตรน่ากลัวคือโดนทีก็แบบไม่ตายก็สาหัสนะครับเมื่อกี้นี่ อ่ะโอเคนะผมกับการเล่น sniper นะครับผมกับเจ้า L Dragon หรือ Dragon Sniper ก็คือมันผมมองว่ามันดีนะไอ้สไนตัวนี้ก็คือสายฟรีเนี่ยสามารถ หาเล่นได้เลยนะครับผมหาเล่นได้เลยก็ต้องเก็บกล่องเก็บ tag กันนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะได้เล่นไอ้เจ้าสไนตัวนี้นะครับผมแต่ก็เนาะ การที่จะสับไวแบบผมเนี่ยก็คือแม่งก็ต้องเติมซื้อเบเล่นี่แหละ <laughs> มันไม่มีเบเล่แจกบ้างเหรอโอ้โห GM น่าจะแจกเบเล่สับไวให้สายฟรีบ้างนะเนาะน่าจะแจกหน่อยนะครับสักวันสองวันยังดี นะมันไม่เสียหายหรอกผมว่านะหรือมันมีแต่ว่าผมหาไม่เจอหรือยังไงอันนี้ก็ไม่รู้นะผมโอเคผมก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
The feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.